นี่นะเรือลำที่ผมมานะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปต่อทางบางกะปินะ น่าจะต้องเดินไปทางนี้เขียนว่าไปบางกะปินะตรงนี้เขาเรียกว่าท่าประตูน้ำใช่ไหมท่าประตูน้ำนะครับเนี่ยจะเวลาก็จะประมาณนี้เลย มันจะบอกเฉพาะ เหมือนเป็นเที่ยวแรกกับเที่ยวสุดท้ายนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเที่ยวแรก 5:30เที่ยวสุดท้ายทุ่มครึ่งอันนี้แล้วแต่วันด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมไปรอขึ้นเรือไปประตูไป บางกะปินะครับ อันนี้ดูไว้เป็นขากลับผมคงต้องอย่างเงี้ยแหละเข้ามาจากบางกะปิแล้วจะไปถ้าจะไปโบเบต่อก็ต้องไปต่อเรือนะฮะเนี่ยคนที่เขาเดินอ่ะเขาจะไปต่อเรือข้างหน้านะครับ นี่เขาบอกว่ามีตลาดน้ำฟันเหลี่ยมนะ แต่ผมไม่เคยไปเหมือนกันนะอยู่วัดบำเพ็ญเหนือบำเพ็ญใต้นะ นี่เรือไปบางกะปินะครับ นะ แต่นั่งหลังสุดดีกว่า นั่งหลังดีที่สุดเหมาะกับการถ่ายนะครับ เรือสะอาดดีอ่ะขอชมเลยอ่ะผมชอบมากเลยผมชอบ feel นี้เพราะว่าเรือมันใหญ่อ่ะแล้วมันมีทางเดินสบายนะครับ เนี่ยมีทางยืนมีที่ยืนด้วยอ่ะ แล้วก็ทางลงก็กว้างเพราะว่าผมว่าดีอ่ะ เดี๋ยวนะผมไม่ได้สังเกตว่าลำที่แล้วมันหลังคามันโปร่งแสงแบบนี้หรือเปล่า เนี่ย สวยดีนะเหมือนแบบดูวิวได้อ่ะ เราเตรียมถอดเชือกนะครับ 11:43 นะเรือออกแล้วนะครับ มีถอยก่อนนิดนึง ขอบคุณครับ22 บาทเดี๋ยวให้ดูตั๋วกันนะ สวยดีนะ ผมดีอะผมชอบจังเลยอะนั่งเรือเนี่ยแล้วก็มีสะพานแบบเป็น street art ด้วยนะครับแล้วก็มีทางขึ้นสวยเลยอะ สังเกตว่ามี street art ตลอดเลยนะเนี่ย ตรงนี้คือท่าอะไรนะ ตรงนี้ท่า นานาชาติเหรอ อ๋อ นี่ตรงนี้มีอีกแล้วอ่ะ street art เพื่อนๆ ผมเก็บได้ทั้งเส้นเลยนะเนี่ย สะพานมิตรสัมพันธ์ มีน่าจะเป็นท่ามสวนะ เหมือนคลองตรงนี้จะใหญ่ขึ้นนะ มันกว้างขึ้นนะ ไปตึกชาญอิสระนะครับ แสดงว่าใกล้จะเลี้ยวแล้วนะเลี้ยวเขาเรียกว่าตรงนั้นเรียกว่า เหมือนเลี้ยวไปตรงรามคำแหงใช่ไหมฮะ อ๋อตรงนี้เป็นที่ไปทองหล่อป่ะเพื่อนๆเนี่ยที่มันไป เส้นทองหล่ออ๋อมีวัดอะไรด้วยนะ ตรงนี้เหมือนเป็นประตูน้ำเลยเพื่อนๆเลย นี่ไงเพื่อนๆที่บอกว่ามันเลี้ยว มันจะเลี้ยวแล้วนะ เป็นแยกนะครับ ที่เขาจะเข้าไปตรงหลัง เดอะมอลล์รามคำแหงใช่ไหมครับ สะเทือนสะเทือนโอ้โหเพื่อนดูดิ อันนี้น่าจะเป็นเดอะมอลล์รามคำแหงไหมฮะห้างเดอะมอลล์นะ ใช่เดอะมอลล์รามนะครับ มีเรือข้ามแบบนี้ด้วยอ่ะ ตรงนี้มหาดไทยนะครับ พอถึง วัดกลางนะครับข้างหน้าจะเป็นคือป้ายต่อไปอ่ะเป็นเดอะมอลล์ บางกะปิแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวลงนะครับ โอ้ ไฟฟ้าสายสีเหลือง ก็ตอนนี้เวลา ตีไปสักประมาณ40 นาทีนะครับเดินทางนะ ตอนนี้ผมถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ